อะไรมาก
จริงนะน่ะ
เราก็ได้ไปแก้บนทุกอย่าง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
แล้วก็
มันวิ่งเลย
ช่องพี่สาวลุงพลนะคะ
พอจะย้ายเราก็บอกลุง
เรื่องแสงด้วย ไหนไหน
เราจะเอาทุนที่ไหนย้ายในเมื่อเราซื้อที่หมดแล้ว
น่ะ
อะไรแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อุ้ยกลางมั้งนะ
ท่าน
นี่นี่
ออกทุน
ไปดู
ในการที่จะนำรถ
อะไร ดูนั่น
อะไรนะลุงเพิ่มรถเอียงรถเข่งรถเอียง
เข้าไปเลย
อีกอันหนึ่งเนี่ยหาขั้นนะ รถพ่วงนะ5 คัน
วิ่ง ไปกูจับเลยนะ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้
สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ก็ 6 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน
ท่าน ไม่ได้เอาเงินให้ป้านะคะท่านโอนเข้าไปที่
มันเป็น
บริษัทรถเขาเลย คือเราไม่ได้เห็นอะไรเลย เพื่อที่จะให้เราได้พาองค์ปู่ปาริจิต
กลายเป็นกล่อง
ออกมาจากพื้นที่
เอาหยิบเอาใส่
แค่ได้รถแค่ได้เคนเราก็ดีใจ
ว่ากูตายก่อนได้กับ
ส่วนที่เหลือเราก็ทุ่มเท
ดูผู้ใหญ่ตัว
คือใครมีเล็กมีน้อยก็ผสมผสานกันไป แล้วก็ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำเป็นโครงแล้วก็
แม่เอากล่องอีกกระเป๋าหนึ่ง
ตัดองค์ปู่เป็น5ส่วน แล้วก็ได้
หนีต่อไหนครับ
ขึ้นรถ ซิกแซกแต่ทุกอย่างนะก็ผ่านมาด้วยดี แต่บนผิดตัวหนึ่งก็สะพานลอยก็ตกใจมากเลยเหลืออยู่แค่นิดเดียวสะพานลอย
ป้าแตนกำลังพูดนะคะถึง
หางไปนิดเดียวใช่ไหมลุงมันลุ้นมาก
เวลา
ทุกอย่างที่มาและที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือเรา
ที่ย้ายนะคะองค์ปู่นะคะ ตอนที่ย้ายองค์ปู่นะคะ
น่าจะเป็นตรงที่เต่างอยที่เราไปทำส่วนหางนี่โดนสายไฟเพิ่งขาดปั๊บเราก็บอกอุ้ยเขาจะโกรธเราหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่า เราก็พอถึงจำปาดงแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์เนี่ยกลับไปสอบถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะสายไฟเท่าไหร่คะแต่สิ่งที่เขาตอบมาเขาบอกว่าเป็นบุญวาสนาเขาคือเหมือนปู่ให้โชคเขาแล้วที่มาเกาะสายไฟบ้านเขานี่คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อจริงๆเรารู้สึกว่า ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะเป็น จุดที่ ขอบคุณมากๆค่ะ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้ ปู่ปริจิตรนะคะ ขอบคุณมากค่ะจากกกอกมาถึงจำปาดงแล้วก็ได้ทาสีได้บวงสรวงวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านสุรชัยชินชัยนะครับ ทนายความนะครับซึ่งเป็นทนายความของป้าแตนนะครับที่ท่านดูแลอยู่ก็เรียนเชิญท่านมา กล่าวนะครับ กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับ
ได้มาใน มณฑลพิธี อันศักดิ์สิทธิ์ ในวันที่ 9 มกราคม 2566 ก็จะถือว่า เป็นวัน ฤกษ์ดี แม้กระทั่ง บ้านเมืองก็ถือว่าเป็นราชาฤกษ์ เมื่อสักครู่ได้ ฟังว่าที่แห่งนี้ เป็นนส.4 จ นั่นแหละครับก็คือครุฑสีแดง ถ้าอันเต็มก็คือโฉนดที่ดิน คือจะสังเกตว่า ถ้าครุฑเขียวก็จะเป็นนส.3 ก ถ้าครุฑดำก็จะเป็นนส.3 ธรรมดา ครุฑแดงคือแน่นอนแล้วว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ นะครับ เป็นสถานที่ ที่ แฟนคลับ ที่ผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ที่ส่งกำลังใจที่เป็นกำลังใจ ให้ลุงพลกับป้าแตนมาตลอด เป็นเวลากว่า2 ปีแล้ว ก็ผมได้มาร่วมพิธีตั้งแต่เช้า สักพักแล้วก็ได้มาร่วมอีกในเย็นวันนี้ มีความปิติแทนลุงพลป้าแตน ไม่น้อยเหมือนกัน ครับ แสดงออกถึงกำลังใจ แสดงออกถึงพลัง พลังแห่ง ความดี พลัง แห่งกำลังใจ พลังของทุกๆท่าน เป็นพลังที่เกิดขึ้นจากรัศมีของตัวเอง พลังจากรัศมีของ FC ของแฟนคลับ พลังที่มีน้ำใจ อันบริสุทธิ์ พลังที่มีแต่ความคิดดีๆ เป็นพลังที่เกิดจากธรรมชาติ ลุงพลกับป้าแตน ก็เป็นคนเกิดจากธรรมชาติ ศีลธรรมและธรรมชาติสอนให้เขากระทำเป็นคนดี แต่ในชั่วชีวิตหนึ่ง ก็ทำให้ถูก บางสิ่งบางอย่างมากระทบกระทำ ครับ ในทางส่วนตัวผม จะคลุกคลีกับวิชาชีพทนายความมาตลอด ธรรมรังสีของผมก็จะเป็น ความหมายในยะว่ารังสีแห่งธรรม 30 กว่าปีผมมีหน้าที่เอาคนออกจากคุกใช้วิชาชีพทนายความมาตลอด ทำให้ผมเห็นว่า ความยากจน นั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง ลุงพลกับป้าแตนสิ้นหวัง ใน ความทุกข์แล้วยังมีทุกข์ยิ่งกว่า คือจะรอดคุกได้อย่างไร 30 กว่าปีทำให้ผมเห็นว่า คุก มีไว้ขังคนจนและโง่ ขังคนซื่อคนโซไร้สิทธิ์เสียง ถูกใส่ความยำย่ำทำลำเอียง ทั้งเบงเบียนไม่เที่ยงไม่เป็นธรรม คุกมิได้มีไว้ขังคนชั่ว ที่ฉลาดรอดตัวทุกเช้าค่ำทั้งคนรวยคนร้ายหมายก่อกรรม คลุกก็ทำทานไว้ไม่ได้ตัว ทำรังสีเห็น มาตลอดว่าคนถูกจำกัดเสรีภาพล้วนแล้วแต่คนด้อยโอกาส ผมถึงกล่าวว่าความทุกข์ เป็นทุกข์แล้วแต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง ธรรมรังสีก็เปรียบเหมือน คลินิกรักษาคนไข้ ตั้งแต่แรกที่รับเห็นคนไข้เป็นอย่างนี้แล้วก็บอกกับคนไข้ว่า คลินิกเราจะไม่ทอดทิ้งคนไข้ไว้ระหว่างทาง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
ทำให้รู้ว่า เขา มีโอกาส
สวัสดีค่ะ
เขาไม่สิ้นอกเขาไม่สิ้นหวัง เขาเห็นโอกาสที่จะได้รับความ ยุติธรรมได้รับความเป็นธรรม จากกระบวนการ ที่ทำลายเขา